สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Material Girl Diary ค่ะ เคยไหมคะเวลามีคนพูดอะไรกับเรา แล้วในใจเรามันรู้สึกได้เลยว่า เอ๊ะทำไมฟังแล้วมันแปลกๆ เหมือนเขาไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด เหมือนเขากำลังปิดบังบางอย่างจากเรา บางทีอาจจะเป็นแฟนเราที่กำลังปิดบังบางอย่าง บางทีก็อาจเป็นเพื่อนร่วมงานของเรา บางทีก็อาจเป็นเพื่อนสนิทที่พูดความจริงแต่พูดไม่หมด หรือบางทีก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวเราเองค่ะ หากเราจะพูดถึงเรื่องการโกหก มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะบางครั้งมันก็เป็นการโกหกในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการตอบว่าฉันโอเค ทั้งๆที่ไม่โอเค หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะกระทบถึงความสัมพันธ์ และความไว้วางใจค่ะ วันนี้เราเลยอยากชวนคุณมาจับสังเกตคนโกหกกันค่ะ โดยใช้จิตวิทยา 10 ข้อ ในการสังเกตว่าคนตรงหน้าคุณนั้นกำลังพูดความจริง หรือเขากำลังโกหกคุณอยู่กันแน่ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ ภาษากายที่ไม่สอดคล้องกับคำพูด เวลาที่คนเราโกหก สมองมันต้องคิดหาวิธีค่ะทุกคน เพื่อพูดสื่อสารออกมา แต่ร่างกายบางทีมันก็อาจเผลอหลุด ส่งสัญญาณบางอย่างออกมาให้เราจับสังเกตได้ เช่น เวลาพูดว่า ฉันสบายดี แต่คนพูดกำมือแน่น ยกแขนกอดอก นัยน์ตาเศร้า หรือหลบสายตา นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่า สิ่งที่พูดอยู่กับความเป็นจริงนั้นไม่สอดคล้องกันค่ะ เพราะร่างกายคนเราไม่สามารถโกหกได้เก่งเท่าคำพูด นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราฟังใครสักคน ควรสังเกตทั้งคำพูดและท่าทางไปพร้อมๆกันค่ะ โดยเฉพาะสายตานะคะทุกคน ต่อไปที่ข้อ 2 นะคะ ก็คือการเลี่ยงสายตาหรือการสบตาที่นานเกินไปค่ะ หลายคนมักจะเคยได้ยินมาว่า คนโกหกมักจะหลบสายตา ไม่กล้าสบตาคนที่เขาพูดด้วยตรงๆ เอาจริง ๆ มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะคะทุกคน เพราะบางคนนะ เวลาพูดโกหก เขาอาจจะจ้องตาคนที่เขาพูดด้วย จ้องนานกว่าปกติด้วยซ้ำค่ะ เหมือนกับว่าเขากำลังพยายามพิสูจน์ว่าฉันกำลังพูดความจริงอยู่นะ ดังนั้นสิ่งที่ควรสังเกตคือ พฤติกรรมที่ต่างไปจากปกติของเขาค่ะ ถ้าหากคนคนนี้เวลาปกติจะพูดไป หัวเราะไป แต่วันหนึ่งกลับเงียบ แล้วเวลาพูดก็ไม่มีการสบสายตา หรือกลับกันจากคนที่ปกติเวลาพูดไม่ค่อยชอบสบตาเพราะขี้อาย แต่วันนี้กลับจ้องตาคนที่เขาพูดด้วยแบบไม่ละสายตาเลย นั่นแหละค่ะ ให้คุณรับรู้ไว้ว่าอาจมีบางอย่างที่ไม่ตรงไปตรงมาค่ะ ข้อ 3 นะคะ การพูดวกวนค่ะ คนที่กำลังโกหกนะคะ เขามักจะเล่าเรื่องที่มีแต่รายละเอียดที่ไม่จำเป็นค่ะ อาจจะพูดมากเกินไปเพื่อกลบเกลื่อน พยายามใส่รายละเอียดให้มากที่สุด เพื่อให้คนฟังคล้อยตาม หรือบางครั้งที่คุณถามยาวมาก ถามเยอะมาก แต่เขากลับตอบสั้นๆ ห้วนๆ เหมือนตัดบท หรือไม่อยากที่จะเอ่ยถึง เช่น ถามว่าเมื่อคืนไปไหนมาหรอ เขาอาจจะตอบว่าไปข้างนอก ตอบสั้นๆ แค่นี้เลย แล้วไม่ยอมอธิบายเพิ่ม ทั้งๆที่เขาสามารถตอบขยายความให้ชัดเจนได้มากกว่านี้ การสังเกตลักษณะแบบนี้นะคะ ช่วยให้เรารู้ว่าอาจมีอะไรที่เขาไม่อยากบอกกับเราตรงๆ นั่นเองค่ะ ข้อ 4 สังเกตปฏิกิริยาทางร่างกายเล็กๆ น้อยๆ บางครั้งคนที่กำลังโกหก ร่างกายจะมีความเครียดเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ โดยมันจะแสดงออกมาเป็นปฏิกิริยาทางร่างกายเล็กๆ น้อยๆ เช่น เกาหัว จับมือตัวเอง หรือลูบจมูกบ่อยๆ กัดริมฝีปาก หรือสั่นขา แน่นอนว่าบางท่าก็อาจจะเป็นนิสัยปกติของเขานะคะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเฉพาะช่วงเวลา หรือเกิดขึ้นตอนถูกถามเรื่องสำคัญสำคัญ มันก็น่าสงสัยนะคะ ว่าคำตอบนั้นมันเป็นความจริงหรือเปล่า ข้อ 5 น้ำเสียงในการพูดค่ะ น้ำเสียงในการพูดคืออีกหนึ่งสิ่งที่บางครั้งก็หลอกกันได้ยากค่ะ เพราะเวลาโกหก บางคนนะ น้ำเสียงที่ใช้ในการพูดอาจจะสูงกว่าปกติ หรือพูดช้าลงแบบไม่ค่อยจะเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ บางครั้งน้ำเสียงที่ใช้อาจแหบแห้ง เสียงสั่น ไม่มีความมั่นใจในน้ำเสียง เหมือนสมองกำลังพยายามที่จะควบคุมคำพูดอยู่ เช่น ถ้าเพื่อนพูดกับคุณว่า ไม่เป็นไรหรอก แต่น้ำเสียงที่ใช้นั้นห้วนสั้น คุณก็สัมผัสได้เลยใช่ไหมล่ะคะ ว่าเพื่อนคนนี้ต้องเป็นอะไรอยู่แน่ ๆ เช่น อาจจะกำลังไม่พอใจอะไรบางอย่าง เลยตอบด้วยน้ำเสียงที่ห้วนสั้น นั่นเองค่ะ ข้อ 6 การตอบช้าเกินไป หรือตอบเร็วเกินไป คนที่พูดเรื่องที่เป็นความจริง เขามักจะพูดหรือตอบออกมาแบบเป็นธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าโกหก บางครั้งต้องใช้เวลาคิด เรียบเรียงคำพูดและเรื่องราวให้มันสอดคล้องกัน เลยทำให้ตอบช้ากว่าปกติได้นะคะ ในทางกลับกัน คนโกหกบางคนก็เตรียมสตอรี่มาแล้ว เลยตอบหรือพูดออกมาได้อย่างคล่องปากเลย บางทีก็พูดเร็วจนเกินไป จนดูเหมือนท่องมาด้วยค่ะ ข้อ 7 ความสอดคล้องของคำพูดกับอารมณ์ อีกหนึ่งสัญญาณที่ช่วยจับสังเกตคนโกหกได้ คืออารมณ์กับคำพูดที่ไม่ตรงกัน เช่น พูดว่าดีใจมาก แต่หน้าตาไม่ยิ้มเลย หรือพูดว่าไม่เป็นไรเลย แต่ตาแดงน้ำตาคลอ ซึ่งอารมณ์แท้จริงของคนมันมักจะโผล่มาในเสี้ยววินาทีค่ะ เราเรียกมันว่า micro expression ดังนั้นการสังเกตตรงจุดนี้ทำให้เราสามารถแยกออกว่าเขารู้สึกยังไงกันแน่ขณะที่พูดค่ะ ข้อ 8 การเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็ว คนโกหกนะคะ เขามักจะไม่อยากอยู่กับประเด็นต้นเรื่องนานๆ ค่ะ เพราะยิ่งพูดยิ่งมีโอกาสผิดพลาด เขาเลยพยายามเบี่ยงประเด็นไปพูดถึงเรื่องอื่นทันที หรืออาจจะเป็นฝ่ายหันกลับมาถามคุณแทน เพื่อให้คุณหลุดประเด็นที่กำลังถามเขา หรือพูดกับเขา ถ้าคุณเจอสถานการณ์การเปลี่ยนเรื่องพูดอย่างรวดเร็วผิดปกตินี้ อาจหมายความว่ามีบางอย่างที่ถูกปกปิดไว้อยู่ค่ะ ข้อ 9 รายละเอียดที่ไม่เหมือนเดิม คนที่เล่าเรื่องจริงจะเล่าได้เหมือนเดิมทุกครั้งค่ะ แต่คนโกหกมักจะเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆ ทุกครั้งที่เล่า ตัวอย่างเช่น วันแรกบอกว่าไปกับเพื่อน3คน อีกวันดันบอกว่าไป2คน พอถามซ้ำกลายเป็นไปกัน4คน แค่นี้ก็จับพิรุธคนโกหกได้แล้วค่ะทุกคน ข้อ 10 ให้ฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่ใช้แค่ตามองค่ะ ข้อสุดท้ายนี้นะคะ เราอยากบอกทุกคนว่ามันไม่มีวิธีไหนที่แม่นยำจริง 100% ค่ะ ว่ามันจะสามารถจับพิรุธคนโกหกได้เสมอไป เพราะบางครั้งคนที่โกหกก็เชี่ยวชาญการโกหก และโกหกเก่งมากๆ หรือบางคนอาจมีท่าทางประหม่าไม่มั่นใจ ทั้งๆที่พูดความจริงอยู่ ฟังมาทั้งหมดแล้ว ทุกคนอาจจะคิดว่า โอ้โห แบบนี้ฉันก็จับโกหกใครต่อใครได้แล้วสิ แต่ความจริงมันไม่ใช่เลยค่ะ สัญญาณต่างๆ ที่เราได้พูดไป ไม่ได้หมายความว่าใครทำแล้วคือโกหก 100%บางคนแค่เครียด บางคนเหนื่อย บางคนเป็นคนกังวลอยู่แล้ว ก็แสดงออกแบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นการสังเกตควรใช้เป็นข้อมูลประกอบมากกว่า ไม่ใช่เอามาตัดสินใครในทันที เพราะการจับโกหกก็เหมือนการถือแว่นขยาย ที่ทำให้เรามองเห็นรายละเอียดได้มากขึ้น บางครั้งคนที่โกหก เขาอาจไม่ได้โกหกเพื่อทำร้ายเรา แต่อาจโกหกเพราะกลัว หรือเพราะอยากปกป้องอะไรบางอย่างในใจเขาเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเรารู้จักและเข้าใจมนุษย์ด้วยกัน เราจะไม่แค่จับผิด แต่จะใช้มันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้ด้วยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ฟังด้วยกันจนจบ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Materialgirls Diary ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ